สวัสดีครับขอนำท่านสู่สนามสาทรนะครับ วันนี้มาชม ตะกร้อเดี่ยวนะครับฝั่งนู้นเป็นบอยพม่านะครับหรือว่าบอยสาทรเดี่ยวกับ ปัก นะครับ ทอบอนะครับลูกอีสานนะครับ ฝั่งนู้น บอยพม่าฉายาพม่าแต่ว่าไม่ใช่พม่านะครับเป็น บอยสาทรนะครับ มาดูนะครับเท้าล่างนะครับเหลี่ยมนี้ต้องให้กระติบน้อยนะครับมือหนึ่งนะครับ มาดูครับปัก ทอบอ เอาครับเท้าล่างนะครับบอยพม่านี่โคไวเหมือนลิงลมนะครับวันนี้มาเจอต้องบอกว่าเวท ดีกว่านะครับมาดู สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ที่สาทรนะครับ นี่เป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับ มาดูปักเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟไป หลังเท้าบอยนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ เอาครับบอยนี่ซ้ายขวาซ้ายดีกว่าขวานะครับขาซ้ายเจ้าบอยนะครับ พม่าบอยนี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ว่า ไม่ค่อยไปเตะสนามใหญ่นะครับบอย หาหลอกกินพม่าอย่างเดียวนะครับบอยนี่คือ เคยแอดมินเคยไปพา บอยเคยพาแอดมินไปเดินสายที่สามโคกนะครับแถวปทุมธานีนะครับ วันนั้นกินมา10,000 กว่านะครับเตะกับคนไม่เป็นตะกร้อนะครับ เอาแอดมินไปลงด้วยนะครับ ฝั่ง พม่าโต้เป็นอย่างเดียวนะครับจับลูกแรกก็ไม่อยู่นะครับ กินมาวันนั้น10,000 กว่านะครับ พาไปกับเจ้าแอมด้วยนะครับแอมสาธร แต่ว่าแอมก็ให้แอมไปเตะอีกสนามหนึ่งนะครับแอมไปเตะอยู่สนามข้างๆไปเจอคนไทยนะครับโดด ม้วนตีลังกา3 รอบนะครับแอมก็ยังชนะได้นะครับ ก็มาแบ่งตังกันจบ เกม ก็แบ่งตังกันนะครับวันไปทั้งวัน โกหกแอม บอยพม่าบอกว่า บอกแอดมินว่าให้โกหกแอมบอกว่าได้ 3,000 นะครับ ก็แบ่งแอมไปหาร3นะครับที่ไหนได้10,000 กว่านะครับแล้วแอมไปเตะอีกสนามหนึ่งเตะกับคนไทยนะครับคนละสนามแอมก็ไปกินมาแอมก็บอกได้มาประมาณ 2,000 กว่าก็หาร3อีกนะครับแอมไม่รู้ว่าแอมได้เท่าไหร่กันแน่นะครับ คือว่าเตะคนละสนามนะครับ คือว่าเหลี่ยมนี้คือเหลี่ยมเดิมพันนะครับบอยบอกว่าห้ามบอกแอมสาธรเด็ดขาดบอกว่าได้แค่ 3,000 นะครับที่ไหนได้มา10,000 กว่านั้นหาร2กับแอดมินนะ ที่ได้มาโกหกว่า 3,000 ก็คือหาร3อีกนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าแอมน่าเสียเปรียบเยอะนะครับ แอมน่าจะรู้แล้วครับ เพราะว่าบอยพม่าบอกนะครับ นี่ครับเจ้าปักทบนะครับวันนี้มาเดี่ยวหลังเท้าล่างกับบอยสาธรนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมสวัสดีเสียปองนะครับเจริญนครพ่อของเจ้าแบงค์เสียปองแบงค์ชนะเสียยาวไปกินไป 1,000 บาทนะครับเส้นละพันป๊อกเดียวนะครับกินไปแล้วนะครับเสียปอง แบงค์กินเสียยาวบางบอนเรียบร้อยนะครับนั่งกอดเข่าท่วมหัวอยู่นั่นแหละ เสียยาวบางบอนนะครับแบงค์กินเรียบร้อยป๊อกเดียว เพราะแบงค์ชนะเพราะลูกเสิร์ฟนะครับมาชมต่อครับตะกร้อหลังเท้าล่างครับ โอ้ เรียบร้อยโจห้าวบอกนะครับ อยู่ที่สาทรนะครับใคร ยังไม่มีที่ไปก็เชิญวันนี้สนามปิด3 ทุ่มนะครับแล้วก็ไหลต่อไปพุทธบูชา39ของอาจารย์กุดเทพโยจัดนะครับ นี่ก็ มาดูเจ้าปักทบ หุ่นนี้พอๆกันนะครับต่อยมวยไม่รู้จะเล่นฝั่งไหนครับโจโจถ้าต่อยมวยเล่นฝั่งไหน ต่อยมวยเล่นฝั่งไหน สูสี ฮะเนมถ้าต่อยมวยชั่งน้ำหนักไม่ต้องชั่งนะคู่นี้นะ ฮะพอนะพอ <laughs> ใช่ฮะพอกันเลยไม่ต้องชั่งเนาะไม่ต้องชั่งครับถ้าต่อยมวยครับผมว่าพอกันนะครับว่าทบนี่ตัวยกระดับทีมชาตินะครับ โอ้ไวครับบอยมาดู ปักทบลูกอีสานโอ้ ไม่ใช่ลูกอีสานนะครับปักทบ แอม เตะยังครับแอมไม่มาเลยครับขออภัยด้วยครับ ชัดสมัยครับเทพปาน แอมวันนี้สงสัยติดธุระนะครับไม่ได้มาเลยฝั่งกินอุดรก็ อ่ะมาถึงยัง มาถึงแล้วเพิ่งมา อ๋อไหนจีนน่ะคนไหน ไหนเจิ้นน่ะ <laughs> จำไม่ได้อ๋อจับจีนมาคนเดียวนะครับเจิ้นไม่มา เจิ้นไม่มาครับเจนเนมบอกมาจีนอุดรคนเดียวนะครับ ไอแอมไม่มาถ้ามาได้สู้เนาะป๊อกเดียว
2-1เหรอ
<laughs> ป๊อก 2-1มันสู้ไม่ได้ต้องเอาเดี่ยว กับแอม สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชม บอกเนม มหาติแตกหยัง มีเหลี่ยมใช่ไหมติ๊บน้อยเนมมีเหลี่ยมพุทธบูชาใช่ไหม
ใช่ แมน
แมนเนมมีเตะที่พุทธบูชานะครับกติ๊บ วันนี้กะมาซ้อมก่อนค่อยไหลต่อเข้าพุทธบูชาเนมบอก ตอนนี้แต้มอะไรเนม จับดิ <laughs> เนมแต้มเท่าไหร่ อ๋อแพ้ไปแล้วบอยแพ้เหรอ อ๋อเกมแรกใครชนะ เอาสรุปแล้วยังไม่เกม เอาทำไมเสือแปร อ๋อนี่แปรล้วนๆแน่เลย เอาทำไมแง่งได้ เดี๋ยว รับทุกอย่างอ๋อข้ามแปรเอา รับทุกอย่างข้ามแปรนะครับแปรล่างครับ มาดู เอาครับบอยพม่านี่ก็แน่นนะครับ บอยพม่า เพิ่งจะมาหัดเตะตะกร้อตอนประมาณ30นะครับอายุ30นะครับ บอยบอกนะครับ หัดเตะที่สาทรนะครับ หัดเดาะ จนเก่งนะครับขาซ้ายนี่แน่นกว่าขาขวานะครับแน่นกว่าขาขวา ใครจะเจาะซ้ายบอยนี่บอกก่อนครับไม่ผ่านแน่นอนนะครับ ข้างไม่ถนัดรับข้างไม่ถนัดมาเลยครับ ใครมีพรสวรรค์มาเลยครับเสิร์ฟข้างไม่ถนัดรับ ใช้เฉพาะข้างไม่ถนัดนะครับ สวัสดีสตอภิเชษฐ์ศรีดินไทยนะครับ ตอนนี้มาแต่จีนอุดรนะครับ เจิ้นไปอยู่ไหนแล้วครับ คุณมี่ เอาครับมาครับ วันนี้มาชมรับทุกอย่างข้ามแปร ฝั่งนี้เป็นปักทอบอ ฝั่งนู้นเป็นพม่าบอยสาทร เอาครับ นี่ครับปัก รับทุกอย่างข้ามแปร มาดูครับบอยโอ้ไวนะครับ เอาครับ โชว์ความแน่นนะครับพื้นตะกร้อ ไปครับ บอยนี้ซ้ายดีกว่าขวาจริงๆครับบอยพม่าเนี่ยถนัดขวานะครับ ปัก เอาครับหลังเท้าได้ครับรับทุกอย่างโอ้ลูกนี้แปรเสียนะครับ หาทางเข้าไม่เจอสทมี่บอก เป็นสวนนะครับ ตรงข้ามเยื้องๆนะครับ เจริญนคร16นะครับ พี่ หาทางเข้าไม่เจอก็ไม่ต้องมาครับสทอภิเชษฐ์ <laughs> นะครับ เจิ้นมายังอ๋อมาแล้วครับ เจิ้นมาแล้วครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ สงสัยมากับคุณมี่ด้วย ครับบอยพม่านี่ เอาทุกบาททุกสตางค์นะครับเป็นคนที่เก็บตังค์เก่งนะครับปล่อยเงินกู้นะครับแถว ที่ทำงานบริษัทนะครับบอยนี่ไม่ธรรมดานะครับฝั่งนู้นผมบอกก่อนเลยปล่อยเงินกู้นะครับ ใครไม่มีตังค์ก็กู้บอยได้ แอดมินเอามา10,000ยังไม่จ่ายมันเลย <laughs> บอยพม่าไม่ธรรมดาปล่อยเงินกู้นะครับฝั่งนู้นนะครับบอยเป็นคนที่เก็บตังค์เก่งนะครับ บอยนะครับ บริษัทบอยก็คือมองเห็นอยู่ข้างๆนะครับเนี่ยครับบริษัทใหญ่นะครับเป็นโรงแรมนะครับ บริษัทใหญ่นะครับบอยที่ทำงานบอยนะครับหนุ่มครับ ติดสวนเลยครับ เสิร์ฟมาโอ้โหลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับนี่นะครับ ลูกเสิร์ฟของพม่าบอยนี่ โหดจริงๆนะครับเสิร์ฟแปร
โยโย่ โยโย่ เจสซี่เจสซี่ เจสซี่
ตอนนี้ไม่มีกรรมการนะครับโจห้าวไปนั่งเล่นนะครับ ครับผมก็เลยไม่ทราบแต้มนะครับขออภัยด้วยนะ ลูกนี้อ้อมเสานะครับ ปักแต้มเท่าไหร่ละปัก ฮะ อ๋อ3-1นะครับฝั่งพม่าบอยนำปักทบ3-1ครับเดี๋ยวจะแจ้งสกอร์ให้ทราบนะครับ3-1นะครับเสิร์ฟแปรล่างรับทุกอย่างข้ามแปรโอ้ลูกนี้ออก นี่ครับ ทักทายเสือใหญ่นะครับ ใจนักสู้บอยสปป.ลาวเอาครับ1-3นะครับบอยพม่าบอยพม่าปักทบ1 2 3ไปครับความไวลูกนี้ออก ใส่หัวนะครับแปรออก โอ้คู่นี้ผมว่าน้ำหนักส่วนสูง เป๊ะนะครับเท่ากันนะครับต่อยมวยนี้ไม่ต้องไปวัดไม่ต้องไปชั่งกิโลนะครับ ถอดเสื้อใส่นวมเลยครับต่อยกันเลยคู่นี้นะครับไม่ต้องไป ชั่งกิโลวัดส่วนสูง ดูเอาครับบอยพม่ากับปักทบ <coughs> ขออภัย <coughs> ขออภัยครับ แมลงบินเข้าปากนะครับขออภัยนะแมลงบินเข้าปาก <laughs> เอาปักทบครับ ไปยอลูกนี้บอยพม่าครับโอ้ไวครับลิงลม เอาครับ บรรยายไปแมลงบินเข้าปากครับแมลงมัน ต้องบอกว่ามัน <laughs> รู้จะด่ามันยังไงดี แมลงบินเข้าปากเฉยครับโอ้ตายเย็ดเข้ ครับ4-1นะครับโจห้าวขานแต้มหน่อย เอา4-1ครับบอยพม่านำมา ปักทอบอไปครับข้ามหัวลูกนี้หลังเท้าตักขึ้นมา เอาครับนี่คือบอยพม่าครับ เอาครับจะปัก แปรล่างนะครับลูกนี้ครับโอ้ลูกนี้ไม่ทัน ลูกนี้ชักนะครับ แปรตรงนี้ต้องให้เจ้าปักนะครับ ปลักทอบอนะครับ ทักทายเทิดศักดิ์นะครับเซียนเปียกนะครับจำไม่ผิดนะครับ ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ครับ1-4เอาครับลูกนี้เสพครับไปพม่าบอยหลังเท้ามาไม่ได้นะครับต้องแปรมานะครับแปรนะครับข้ามแปรนะครับ ครับ2-4นะครับ ฝั่งไหนออกลูกเสิร์ฟดีจะได้เปรียบนะครับเอาครับหลังเท้าครับ โอ้ลูกนี้บอยไม่รับขวาหรือเปล่าบอยรับขวาได้ไหม อ๋อ ฝั่งนี้ก็ซ้ายอย่างเดียว อ๋อบอยพม่าซ้ายอย่างเดียว อ๋อ โอ้โคตรเก่งเลยว่ะ บอยพม่าขาซ้ายอย่างเดียวฝั่งนี้ขาขวาอย่างเดียวใช่ไหมโจ โอ้ โอเค โอ้พม่าบอยขาซ้ายอย่างเดียวฝั่งนี้ขาขวาอย่างเดียว โอ้ไม่ง่ายนะครับดูครับฝั่งโน้นซ้ายอย่างเดียว นะครับดูครับซ้ายอย่างเดียวขั้นเทพเอาครับเตะไปเลยครับเบาหวานครับ เอาครับ เอาครับความดันขึ้นแน่นอนโดนเตะแง่งครับดูจะบักทบ นี่ไปครับยาวครับฝั่งโน้นซ้ายอย่างเดียวฝั่งนี้ขวาอย่างเดียว มาครับแปรล่างนะครับแปรขาขวาอย่างเดียวนะครับเอาลูกนี้พลิกเน็ตโอ้ลูกนี้ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว ฝั่งนี้เริ่มจะออกเต็มนะครับถ้าไม่ออกเต็มหมดแน่นอนนะครับนี่ จีนอุดรนะครับ เจ้าแอมไม่มานะครับเจ้าแอมตรงไหนโดน FC บุกถึงบ้านหรือเปล่าครับแอมเสียงเหนียวนะครับ ไอ้บอยเหรอไอ้บอยมาถนัดขาขวาแต่ซ้ายมันแน่นกว่าขวาใช่เสิร์ฟไม่มีแตกอ่ะ นะครับ เจ้า ปลั๊กบอกว่าไม่รู้ว่าบอยถนัดขาไหนกันแน่นะครับบอยจริงๆถนัดขาขวา แต่ว่าบังเอิญซ้ายแน่นกว่าขวานะครับไปครับ ดูครับขาซ้ายอย่างเดียวนะครับฝั่งนู้นขาข้างไม่ถนัดอย่างเดียวฝั่งนี้ขาข้างถนัดขาขวา ปักทบ ไปครับบอยพม่าขาข้างไม่ถนัดอย่างเดียวดูก่อนว่าบอย คือเล่นได้ประมาณไหนทำไม สุดยอดจัง ขาข้างไม่ถนัดนะครับฝั่งโน้น เอาครับกรรมการขานไม่ชัดเจนนะครับ เสียมาเดี๋ยว ทราบเดี๋ยวแจ้งตะกอให้นะครับ ราคาขานอก ก็ได้เล่นนะครับ เอาครับบอยพม่าเสิร์ฟขาข้างไม่ถนัดนะครับ มาครับขาซ้ายปักนี่ขาขวาขาเดียวฝั่งนู้นขาซ้ายขาเดียวนะครับ เอาครับแต่ว่ารับทุกอย่าง เข่าก็ได้นะครับ แง่งก็ได้แต่ว่าข้ามก็ ข้ามแปรนะครับ กรรมการเล่นฝั่งไหนถามจริงๆอ๋อกรรมการเล่นฝั่งบอย6-4ถ้าแต้มนำจะขานดังนะครับเพราะว่าโจห้าวเล่นฝั่งบอยนะครับ ลูกนี้ยังไง มองไม่ทันออกหรือลง กรรมการบอกมองไม่เห็นโอ้ถ้าเจ้าแอมนี่ เอาครับ ออกหรือลงครับออกไหม ลงครับ เจ้าปักโยนลูกตะกร้อให้เลย7-4นะครับบอยก็ มีลูกเสิร์ฟเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเจ้าปักก็ไม่ใช่นักตะกร้อที่จะเสิร์ฟแปรดีนะครับ ปัก เสิร์ฟแปรดีก็คือโปเทิร์ดนะครับแปรล่างนะครับโปเทิร์ดเสิร์ฟดีสนามนี้นะ ไปครับ บอยพม่าขาซ้ายขาเดียวฝั่งนี้ขาขวาขาเดียวแต่ว่าข้ามเฉพาะแปรโอ้ลูกนี้พลิกหัวเน็ตต้องให้นะ ต้องให้นะครับ โจจับดิโจ กรรมการเล่นฝั่งบอยไว้หลายร้อยเดี๋ยวเด้อ <laughs> 4-7ระวังกรรมการโกงนะ4-7ครับ มา โอ้ลูกนี้แปรออก ลูกนี้ออก กรรมการบอกว่าออกจริงๆมันออก พอจับเพิ่มแปรออกเลยบอยพม่าสงสัยกดดัน กับ5-7นะครับตามหลังอยู่3แต้ม2แต้มยังเสมอเสิร์ฟเอาลูกนี้ โจหันหน้าหนีกรรมการหันหน้าหนีเลยพอจับขานอก อะไรอย่าไปให้นักกีฬาได้ยินดินักกีฬามันใจไม่สู้ เนมพอจับขานอกไปปล่อยลง2ลูกเลยจะใจไม่ดี <laughs> ทักทายเสียนิวบุรีรัมย์นะครับอนุบาลวันหวาน สว่างสิงห์บุตรนะครับ เสียเต้ตะแกงามนะครับจินกรจันนอนะครับจักรพงศ์ภักดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยด้วยมาชมลูกเสิร์ฟของปักทบ6-7นะครับ เดี๋ยวนี้ปักขาขวาขาเดียวฝั่งโน้นขาซ้ายขาเดียวขาข้างไม่ถนัด ฝั่งนี้ขาข้าง ถนัดนะครับ ครับแปรครับมาดูรับ ขาซ้าย นะครับข้ามแปรซ้ายนะครับ ทักทายบัตหนูปีนะครับพี่ไก่แจ้ บอยสู้ปักไม่ได้นะ อย่ารู้เยอะบัตไอ้ไม่ใช่ ตอนนี้บอยนำอยู่นะเหลี่ยมนี้คือสนามซ้อมของบอยพม่านะ บักเอ้ยไม่ใช่บัตวันนี้เข้าพุทธบูชาไหม8-6นะครับบอยพม่านำอยู่2แต้มนะครับเสือมา ปักขาขวาขาเดียว เอาครับฝั่งโน้นขาซ้ายขาเดียว ข้ามเฉพาะแปรทั้งคู่เอามาดู วัดกันไป ใครจะแน่นนะครับขาซ้ายกับขาขวา ปักทบลูกนี้บอยพม่าสวนโอ้ไม่เป็นผลนะครับไวครับ ต่อยมวยนี่ไม่ต้องชั่งน้ำหนัก ใส่กันเลยครับส่วนสูงน้ำหนักเป๊ะเอา ดูก่อน นี่คือตัวยกระดับ ทีมชาติโอ้ยลูกนี้แตกกระเจิงนะครับลูกนี้แปรรุนแรงกรรมการออกตัวแล้ว กรรมการจะออกตัว กรรมการจะไม่นับแล้วอะไรแต่ก็แต้มตีเสมอจะไม่นับ แทนที่จะจับมาโยนให้นักกีฬาไปเอาอุ้มคนเดียวไอ้นักกีฬาเขา บอกว่า เทวันบอกว่าอยากเห็นลุงแจ้กับลุงมี่เดียวกัน หรือแลกฮาฟครับโอ้เดียวก็มาไวๆดิ
เดี๋ยวใครเดี๋ยวใคร
<laughs> สอทอมี่ เดี๋ยวให้ผ่านโจก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเดี่ยวกับแอดมินแจ้ได้ไหมให้ผ่านโจห้าวก่อนเพราะว่า
ส่งผมเป็นหนูทดลองอีกแล
<laughs> ใช่ใช่
้ว
สอทอมี่มาไหม
มา
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
วันนี้ยังไม่มาตอนนี้ไม่มา
เดี๋ยวจะให้เดี่ยวกับโจห้าวก่อนถ้าผ่านโจห้าวเดี๋ยวมาเดี่ยวกับแอดมินนะครับนี่ครับโจห้าวเพชรเกษมนะครับ สอทอมี่นะครับ อ่ะจบจากสาทร ก็ไหลเข้าพุทธบูชานะครับ ใคร ว่างๆเชิญที่สนาม อาจารย์กุดจัดโดยเทพโย อาจารย์กุดพุทธบูชา เอาครับวันนี้มีประมาณ10คู่นะครับ เทพโยแจ้งมานะครับ แต่ก็ พุทธบูชา39มีทุกค่ำคืนวันศุกร์ นะครับศุกร์ต้องบอกว่าศุกร์อาถรรพ์เล่นก็ พยายามซื้อน้ำแดงไปไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับเพราะว่าอาถรรพ์ นะครับ เผื่อจะได้ตังค์กลับบ้าน เขาบอกว่าเทวันบอกว่าลุงแก้ปกติเล่นกี่ขา เล่นสองขาก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ มาดูคู่นี้เล่นขาเดียวนะครับ ขาเดียวทั้งฝั่งนี้ขาเดียวฝั่งนึงก็ขาเดียวนะครับ เอาครับถ้าสี่ขาคงไม่ใช่คงเป็นสุนัขนะครับเอามาชมเจ้าปักครับลูกนี้ชัก ไม่แน่นะครับเหลี่ยมนี้ บ้านหนูผีบอกว่าสู้ปัก ทบไม่ได้ไม่แน่นะครับ ไอโจออกตัว ไอกรรมการออกตัวหมดแล้วสรุปแล้วมัน ใครแพ้ชนะมันเจ้า นะครับบอยพม่าเสิร์ฟมา ฝั่งนี้ขาขวาขาเดียวนะครับฝั่งนู้นขาซ้ายขาเดียว รับได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าข้ามเฉพาะแปรนะครับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ข้ามเฉพาะแปรล่างนะครับ หลังเท้าก็รับได้เข่าก็รับได้นะครับ ขาขวากับขาซ้ายปะทะกันนะครับฝั่งนู้นซ้าย นะครับ ขาข้างไม่ถนัดนะครับบอยนี่ถนัดขวาปักทอบอนี่ถนัดขวาครับ ครับส่วนสูงน้ำหนักครับ จับชกมวยเลยไม่ต้องไปชั่งไม่ต้องไป วัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักใส่กันเลยเอาครับไม่มีได้เปรียบครับมาครับพม่าบอยก็สู้ใจขาดครับ เอาครับปักทอบอลูกอีสานครับยังไงลูกนี้โอ้พลิกหัวนี่ยังได้ครับเอาครับขาขวาขาเดียวนะครับปักไปครับข้ามหัวบอยพม่าเอาไว้ เอาครับไม่ตายบอยพม่าลูกนี้เอา1 2ลูกนี้โอ้ยลูกนี้กะแปรกินนะครับ ไม่ข้ามโจห้าวออกตัวอีกแล้ว <laughs> โจห้าวออกตัวประมาณ4รอบแล้วครับ เห็นจับไปประมาณ 3-4 รอบแล้วโจห้าวนะครับช็อตละ200นะครับ บอยพม่านำ18ใช่ไหม เดี๋ยว กรรมการขานแต้มหน่อย18นะครับเอาครับบอยพม่านำ18นำอยู่2แต้มนะครับเกมจบที่เกม12นะครับ10-8ครับปักต้อง 100% จริงๆนะครับ ไม่งั้นเสร็จบอยนะครับผมบอกบอยนี่ ขนาดเสกสรรยังเสกแปรไม่กินนะครับคนคนนี้ผมบอกก่อนเลย ไม่ธรรมดานะครับบอย นะครับเสกสรรเสกไม่กินนะโอ้โหชมไม่ได้ครับสไลด์ บอยนี่ตั้งใจเล่นนะครับเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะครับเล่นบาท2 บาทเอาหมดนะครับบอยพม่า สวัสดีผู้กอง เห็นเดินอยู่ไม่ใช่เหรอ อยู่พังมุรัตนะ นะ ไม่ใช่เหรอเห็นเดินน่าจะเห็น นึกว่าเดินกับหญิงนะ จำคนผิด ทักทายอาจารย์วิรัตสุวัสศรีนะครับ15 16 15 ถึง 16 เมษายน เก่งบอลน้อยบ้านมะขามจับคู่ กันลงเล่นชิงถ้วยที่101ครับเสิร์ฟไปครับสายอย่างเดียวนะครับฝั่งนู้นพม่าบอยสาธรเอาครับฝั่งนี้ปักทอบอนะครับขาขวาขาเดียวไปครับ โอ้ เอาครับลูกนี้ ยังไหวครับพื้นไม่ดีรับไม่ได้นะครับผมบอกก่อนเลย เอาลูกนี้ครับมีสะดุ้งครับ ยังทันครับวิ่งเป็นม้านะครับบอย นะครับตรวจฉี่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าครับมาดูบอยพม่าฝั่งนี้ปักทบเอาครับ ไปครับตรงนี้มาขาซ้ายนี้บอกว่าขั้นเทพ ขนาดข้างไม่ถนัด ข้างถนัดจะขนาดไหนมาดู เอาครับสรุปแล้วเจ้าปักบอกว่าบอยถนัดขาไหนกันแน่ เอาชมไม่ได้โอ้หลังเท้าแตกกระเจิงมาครับปักไปไหนครับจะหยอดก็ไม่กล้ากลัวพลาดครับลูกนี้โอ้จริงๆพูดยังไม่จบเลยนะครับพลาดนะครับเดี๋ยวนี้ต้องอาศัยความอดทนไว้ก่อนนะครับ โต้ยาวไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีจังหวะค่อยทำนะครับลูกนี้มันไกลนะครับเจ้าปัก ไปตัดสินใจแปรหยอดเลยไม่ข้ามนะครับ บอยพม่าจะเป็นลมแล้ว ปักตื้อไว้ก่อนนี่บอยพม่าแรงไม่เยอะเอาจริงๆเดี๋ยวมันก็บอกยอมแพ้เลยเคยเตะบอลแล้วมันบอกว่ายกเลิก มันแรงไม่เยอะ ตื้อไว้ก่อนมันเป็นคนที่แรงน้อย <laughs> เดี๋ยวผมข้ามไปดูฝั่งบอยพม่ากัน ไปดูหน้าใกล้ๆก่อนบอยพม่า บอยพม่าเป็นคนที่แรงน้อยนะครับนี่ บอยนำอยู่นะครับปัก นี่ครับดูขาซ้ายข้างไม่ถนัดนะครับดู นะครับ นี่ครับบอยครับข้างไม่ถนัดนี่ขนาดข้างไม่ถนัด ข้างถนัดจะขนาดไหนมาดูก่อน แปรข้ามแปรนะครับ ไปปักทบ หยอดต่อหน้าต่อตาลูกนี้หลังเท้าทันโอ้โหเอาครับ มาครับขาซ้ายใช่ไหมบอยบอก ปักมาขวาใช่ไหมหลังเท้าเอาครับ ขาข้างเดียว ฝั่งนู้นก็ข้างเดียวนะครับ ข้างถนัดกับข้างไม่ถนัดมาดูบอยข้างไม่ถนัดต่อให้ฝั่งนู้นข้างถนัดเลย เอาครับบอยสวน ปัก1 2โอ้ยนี่แหละครับพลาดนะครับ โอ้ขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ บอย11เหรอ แต้ม11ขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับเตรียม12นะครับ นี่ครับ ไอ้โจห้าวออกตัวหมดเลยจับบอยมา400ฮะ
ออกตัวไงก็เสียเงินเหมือนเดิม
ไอ้โจอ๋อไอ้โจสรุปแล้วมันเสียถ้าบอยชนะ
ตัวไปออกตัวไป
มันเหมือนเทพอยู่ แต้มเดียวเกมนะครับ บอย ขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ11 11ต่ออะไรต้น 11-8โอ้ฝั่งนู้นได้8แต้มนะครับ เอาครับ ปลั๊กทบ หมานี้ออกครับ เรียบร้อยครับแพ้บอยพม่านะครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่ครับ โอเคครับสวัสดีครับเข้ามารับชม100 กว่าท่านนะครับนี่ครับบรรยากาศสนามสาทรนะครับ โจห้าวออกตัวไปออกตัวมานะครับหมวดชาติก็ยังอยู่นะครับโค้ชตุ๊กพี่กัปตันแบงค์หัวระเบิดนี่ครับอยู่กันครบ ทีมนะครับ โอเคนะครับ นิกบางมดก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวถามว่าโอเคนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ